You are not prepared for what is to come.
เอาละฮะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมในผมมาชื่อในช่อง JKR Studio นะครับผมก็ห่างหายจากการรีวิวหนังไปนานนะครับผมตอนนี้ก็ ออกมาจากหนังที่ ละเอือมเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ คือหนังเรื่องนี้มันเข้าถึงยากตั้งแต่ภาคแรกแล้วนะแต่ก่อนที่จะไปรีวิวนะครับผม มีแขกรับเชิญมารีวิวกับผมด้วยนะครับผมจากช่อง คนรักหนังนั่นเองนะครับผม ตามเคยแต่อันนี้มาโผล่ช่องผมนะ
สวัสดีครับ ก็คือเมื่อกี้
ไม่เคยเลยนี่อ๋อเคยมันมีรีวิวนี่กัน
ไม่เคยแต่ว่าเป็นช่วงเกมไงที่เราเล่นแจมกันแต่ว่าตอนคือเมื่อกี้เพิ่งถ่ายของผมเสร็จแล้วผมก็ไปถ่ายของเขาต่อเพื่ออะไร
ใช่แต่ ไม่เคย ใช่ครับ เออ
ก็คลิปก็แต่ว่าของผมรีวิว
ตามไปดูช่องนั้นได้นะครับ
ตอนเช้าเอ้ยเมื่อตอนบ่ายนะดาบพิฆาตอสูร
ใช่ไปดูช่องนั้น
กับดูน part 2 เหมือนกันแต่ว่าคนละมุมมองเดี๋ยวดูมุมมองทางนี้
ใช่ครับก็หนังเรื่องนี้ผมอธิบายก่อนว่าส่วนตัวดูภาคแรกนะครับผมแต่ดูภาคแรกคือแบบ คือดูแล้วหลับอ่ะมันง่วงขึ้นเนื้อเรื่องเนาะภาคแรกมัน
เอ้าคือมันเป็นหนังพูด
ใช่
ขอย้ำนะฮะมันคือหนังพูด
มัน มันคือหนังแบบเล่ารายละเอียดแบบ เยอะเกินไปส่วนตัวผมไม่ get แล้วก็ไม่อินกับตัวละครไม่อินกับการเนื้อเรื่องในนั้น
แบบ คือเหมือนแบบมึงกะแบบให้กูทะลุปรัชญาเลยอ่ะ
นั่นแหละ ใช่ใช่ใช่มันเลยแบบว่ามันแอคชั่นถามว่ามันมีมันมีนะมันไม่ใช่ว่าหนังไอ้นี่แต่มันแบบมันไม่
ไม่ใช่หนัง
get กับผมสักเท่าไหร่กับหนังเรื่องนี้ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบ
แล้วอย่างพูดง่ายๆออปเพนไฮเมอร์ Dune 1 Dune 2นับเป็นหนังที่หนังใหญ่แล้วเราดูไม่จบแต่รีวิวดีนะรีวิวก็ดีมาก
มันเป็นหนังที่ส่วนมากจะเข้าถึง ได้น้อยมากๆนะแบบนั่นแหละ
คือแบบ ผมพูดได้เลยว่าหนังสามเรื่องนี้อาจจะเป็นแบบนักวิจารณ์ที่แบบโปร่งใสแล้วเขาแบบกูบรรลุแล้วอะไรเงี้ย
ใช่เขา
เขาตึงแล้วไง
รู้เนื้อเรื่องเขาเข้าใจเนื้อเรื่องเข้าใจในตัวเรื่อง
ไม่ ตอน
อ่ะมันก็เลยดูเข้าใจและดูสนุกแต่
ตอนนี้ว่าไอ้พวกนี้คือผ่านร้อนผ่านหนาวเยอะ
แต่สำหรับผมคือผมไม่เข้าใจในเรื่องเลยไม่เข้าใจว่ามันจะสื่ออะไรแล้วก็ไม่เข้าใจ ว่ามันสนุกตรงไหนสำหรับผมนะอาจจะแบบมันแล้วแต่คนจริงๆนะเป็นความรู้สึกส่วนตัวสำหรับที่ดูและดูไม่จบด้วย
46เราเข้าลงไปเนี่ยก็ตอน
ใช่
3:30
ใช่
3:30 ตอนนี้เราอยู่ในโรงประมาณชั่วโมงนึงโรงโฆษณาชั่วโมงนิดๆ
ใช่ ผมพยายามแบบจับตัวละครแล้วก็แบบพยายามดูเนื้อเรื่องนะว่าแบบเพื่อมันจะเข้าใจแต่ส่วนตัวคือไม่เข้าใจแต่
คือเราอุตส่าห์ แบบว่าเฮ้ยหนังแบบหนังดีมากเลยแบบเห็นคนบอกกระแสดี Rotten Tomato 98%
เออ แต่มันอาจจะเป็นเพราะเราด้วยหรือเปล่าอะที่เราดูไม่เข้าใจกับหรือไม่ get กับเนื้อเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะก็เลยแบบ ก็เลยไม่ค่อยชอบไม่ใช่ไม่ค่อยชอบไม่ชอบเลยครับพูดได้เต็มปากว่าไม่ชอบนะครับผมแต่ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกได้นะว่า
ใคร
ให้กี่คะแนนสนุกยังไงหรืออธิบายมาให้ผมก็ได้เผื่อผมจะเข้าใจ
หรือ spoil เลยก็ได้เราจะได้อ่าน
ใช่ เฮ้ย spoil ไม่ได้
อ๋อเผื่อคนอื่นที่ยังไม่ดู
เดี๋ยวคนเผื่อคนดูใช่ใช่อย่า spoil นะครับผมแต่รีวิวความรู้สึกส่วนตัวสำหรับที่ดูจบมาแล้วออกมานะครับผมรีวิว
ใช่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 
ให้ผมฟังหน่อยแล้วก็แบบอธิบายเล็กๆน้อยๆก็ได้ว่ามันคือจะสื่ออะไร
มันเป็นยังไง
มาให้กี่คะแนนอ่ะคอมเมนต์ใต้คลิปมาก่อน
แต่อย่างผมมาไปดูช่องอื่นมาเห็นเขาบอกว่าเนื้อเรื่องของดูนมันคือการห้ำหั่นของสองตระกูลตระกูลอาร์ทิดิสกับตระกูลไอ้อันเนี่ยไอ้ตระกูลขาวดำอะ
ไม่รู้อันนี้ไม่รู้
แต่เห็นที่เราดูแหละที่เราอยากดูเลยเพราะว่าหน้าหนังนักแสดง
อ่ะใช่ แต่ตอนที่ดู
ภาคแรก
ภาคแรกคือผมไม่รู้จักนักแสดงนี่นะ นั่นแหละ
อย่างภาค2นี่มายกทีมมาเลย
ใช่ใช่ใช่
ภาค2มีทั้งบิลสกากาดจากจอห์นวิก4มีเดฟบาติสตาจากการเดียนอฟกาแล็กซี่
มีอะไร
ทิโมธีชาลาเมตจากวองกา
วองก้าด้วย
แล้วก็เซนดายาจากสไปเดอร์แมนตระกูลฮอมฮอลแลนด์
โห นักแสดงคือแบบเป็นนักแสดงแบบ
เบอร์ใหญ่อะ
สุดยอดแต่ผมไม่ชอบแค่นั้นเองไม่ชอบไม่ใช่ไม่ชอบนักแสดงไม่ชอบ
ไม่มีใครอยู่ ไม่ชอบตัวหนัง
ตัวหนังแค่นั้นเองครับ
คือ ด้วยความที่ดูนเนี่ยมันเคยทำครั้งแรกเมื่อช่วงปี1984ถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดขออภัยด้วย คือครั้งแรกเลยที่ทำมาตัวนั้นน่ะคือ
อืม
masterpiece ของวงการภาพยนตร์เหมือนกันติด 1 ใน
อ่า
100คือแบบหนังที่คนต้องดูคือตัวเวอร์ชันเก่านะไม่ใช่เวอร์ชันใหม่
อ่า
แต่เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็ต้องอยู่ที่คนอ่ะ
นั่นแหละมันอยู่ที่คนจริงๆแบบแต่ส่วนตัวผมสองคนไม่ชอบมารีวิวความรู้สึกส่วนตัว เฉยๆนะครับผมเพราะว่าผมไม่เข้าใจในตัวเรื่องนะ
คือตอนแรก feel อะเหมือนแบบสงครามอวกาศที่ว่าคล้ายๆ Star Wars
ใช่ใช่ใช่
แต่ไม่ใช่
มันไม่ใช่นะครับผมก็เป็นความรู้สึกส่วนตัวสำหรับผมสองคน นะครับผม
มันแบบ อย่างนี้เลยแบบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เครื่องเลย
นั่นแหละก็ผมขอไม่ให้คะแนนแล้วกันนะ
ไม่ให้เหมือนกันครับเพราะให้ไม่ได้จริงนอกจากว่าแบบถ้าแบบทนไหวจนจบอาจจะให้
คือ นั่นแหละ นั่นแหละครับ
ไม่
ไม่ดีไม่ดีให้ไม่ได้จริงๆนะครับผม
รู้ให้ไม่ได้จริง
ก็ไม่มีอะไรเนี่ยประมาณนี้แหละครับมารีวิวรู้สึกส่วนตัวแล้วผมก็ห่างหายจากการ
เอาเป็นว่า ลงคลิป
รีวิวลงคลิปหนังจะพยายามลงให้เรื่อยๆนะครับผมเพราะว่า พอแบบจะลงก็ มีติดธุระอะไรพวกนี้ก็เลยไม่ได้ลงนะครับผมก็นั่นแหละ
ใช่
ห่างหายจากหนังแบบรีวิวไป
มีดู ใช่แต่ว่าถามว่าดูอยู่ไหมดูยังดูอยู่
หลายเรื่องเหมือนกัน ใช่ครับก็
เรายังดูกันอยู่เราจะมาด้วยกันเรื่อยๆก็เดี๋ยวเขาจะบอกช่องผมเรื่อย
จะพยายามลงให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ
อันนี้แหละ
เจอคลิปใหม่แล้วกันนะครับผมใครชอบ
คลิปใหม่ ถูกต้อง
ใครไม่ชอบ กำลังเรื่องนี้คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกผมได้นะครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบาย
คนรักหนังไปดูด้วยนะ
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยเดี๋ยวมีคลิปออกมาหลายแบบแน่นอน
โอเคบ๊ายบาย
บาย